สวัสดีค่ะ พบกับแม่ตุ้มพาทำ channel อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ตุ้มพามาแถบชุมชนวัดแม่นางปลื้มนะคะ น้ำท่วมค่ะ แถบชุมชนวัดแม่น้ำปลื้ม อันนี้เป็นคลองเล็กๆหลังตลาดหัวรอนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตอนนี้กลายเป็นแม่น้ำกว้างไปแล้วค่ะ น้ำท่วมนะคะ น้ำขึ้นเยอะมาก แถบชุมชนอันนี้ก็บ้านเขาก็ติด บางหลังก็น้ำเข้าไปแล้วนะคะ หลังเข้าไปครึ่ง น้ำติดชายคลอง ความแรงของน้ำนะคะ ไหลแรงเลยค่ะ ไหลแรง คลองเล็กๆกลายเป็นคลองกว้างใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ มีน้ำไหลจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามา ตรงไปนู่นก็จะไปทะลุประจบกันกับแม่น้ำป่าสักที่เป็นคลองหลังตลาดนะคะ คลองเล็กๆ ดูความแรงของน้ำ น่ากลัวเลยนะ ขนาดคลองเล็กนะเนี่ย แรงมากเลยค่ะ เราก็มาเป็นกำลังใจให้กับ บ้านที่น้ำท่วมนะดูอันนั้นสิ บ้านสวยๆเนาะน้ำเข้าไป ปีนี้ถือว่าน้ำเยอะนะคะ น้ำเยอะมาก ใกล้เคียงกับปี 2554 เลย เกือบใกล้เคียงกันเลยค่ะ วัดแม่นางปลื้มนะคะ หลังตลาดหัวรอ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ในวัดก็ทำสะพานเดินอยู่นะคะ ความไหลเชี่ยวน้ำแดงแป๊ดเลยเนาะ น้ำจากทางเหนือลงมา ผ่าน จังหวัดชัยนาทนะคะ แล้วก็มาอ่างทองนะคะ ไล่มาเรื่อยๆจนถึงอยุธยา ในวัดก็ทำสะพานอยู่ ซึ่งก็จะไม่เข้าไปเนาะ เพราะว่า สะพานไม้กระดานแผ่นเดียวเนาะ พี่ๆเขาเดินเข้าไป พี่วินนะ จอดวินแล้วก็น่าจะเดินเข้าบ้าน เป็นกำลังใจสู้ๆกันนะคะ ขอให้ผ่านวิกฤต ครั้งนี้ไปได้ด้วยดี พี่ๆน้องๆ ประเทศไทยทุกๆท่าน ด้านหลังป้ายบอกโชคดีมีแด่ท่าน โชคดีจงมีแต่ท่าน พิมพ์ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ น้ำไหลแรงมากค่ะ ไหลเชี่ยวกราด ดู ที่ต้องยืนตรงนั้นเสียงน้ำไหลแรงมาก อันนี้ก็เป็นหลังตลาดนะคะ ตุ้มก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ส่งใจให้ บ้านที่น้ำท่วม ขอบคุณที่ เจ้าหน้าที่เนาะบางท่านได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่อาจจะไม่ทั่วถึงบ้างก็มีเนาะ คลิปนี้ตุ้มก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ ผู้รับชมนะคะ Thank you very much.